สายตา
สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัด
เพราะภาพตรงหน้า
ระยองนะครับ วันนี้เราไปเที่ยวไหนครับ
เป็นความ
ไปเที่ยวสวนดอกไม้ฮะ
วันนี้ พาไปเที่ยวไหนนะ
ที่เคยสัญญา
สวนดอกไม้ทิวลิปดอกไม้เมืองหนาวค่ะ
ไปที่สวนดอกไม้สวนทิวลิป
คนบอกกันว่า
ดอกไม้เมืองหนาวนะครับ
หมดตายสิบ่โท
ซึ่ง plan ในวันนี้ก็คือไม่รู้อะไรเลยเรามากับเขา
ษ
วันนี้เป็นทริปสั้นๆนะครับ1 วันเอ้ย2 วัน 1 คืนนะครับ ที่จังหวัดระยอง
โลโล
มาเที่ยวครอบครัว ER นะครับ ตอนนี้กำลังจอดซื้อวิตามิน
เป็นมด
ไหนอยู่ไหนแล้ว
เมื่อคราวเคียงไกล
วิตามินอยู่ร้านข้างทางนะครับ
เจน
ฝั่งโน้นเลย และตอนนี้กำลังเปิดคาราโอเกะอย่างยิ่งใหญ่นะครับ
กันและกัน
ดูสมาชิกของพวกเรานะครับ
อยู่สร้างฝัน
อันไปซื้อกับพี่หน่อยดิ
อยากสิซอยกันเดิน
พี่ปอยเห็นวิตามินเหรอ
ไฟก็ได้ไฟก็ได้
มัก
ก็ไปแล้ว ก็แค่พี่บ้ามาแซวแอลเท้าเท้า ให้บอกกับเขา ไปว่าถึงไหนแล้วครับ
อ่านบ่ออก
ตอนนี้ไม่รู้ว่าถึงไหนแล้วครับ แต่ว่าใกล้จะถึงแล้ว ที่แรกที่เราจะไปนะครับ ก็คือที่ สวนดอกไม้เนาะสวนดอกไม้เมืองหนาวนะครับ เดี๋ยว อันนี้เป็นบรรยากาศข้างทางนะครับ อันนี้มันเป็นเขตมาบตาพุธใช่ไหม อันนี้ก็น่าจะเป็นเขตอุตสาหกรรมมาบตาพุธนะครับ ไม่แน่ใจกันนะว่าเราอยู่แต่ว่าก็มีแต่โรงงานตลอดทางเลยนะครับ ที่เราเห็นรถเดลิเวอรี่ของเซเว่นด้วยซึ่งในเขตไม่เคยเห็นนะแต่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นเขต เขาเรียกอะไรโรงงานผลิตของเซเว่นด้วยไหมไม่รู้นะ นี่ดูสิ
โอ้บ่แม่นตัวนี้ ตัวนี้มะพร้าวเหี่ยว
นู่นมีแต่โรงงานเต็มไปหมดเลย ตอนนี้เราก็คือขับรถใช่ครับ เอาตอนรีบมาด้วยเออขอโทษ
โอ้ยเสียใจว่ะ
ตอนนี้เราก็คือขับรถทัวร์เข้ามาข้างในเลยนะครับ
ลุงนี้เอาเสื้อผ้าที่ต้องรีดมา
เพราะว่าเขาบอกมันเดินไกล ก็เลยส่งตัวแทนลงไปซื้อบัตรข้างหน้าบัตร 50 บาทเนาะทุกช่วงอายุใช่ไหม
ครับ
คนละ 50 บาททุกช่วงอายุ
อีกอันหนึ่งครับ
แล้วก็เขาจะได้บัตรมาห้อยคอแบบนี้นะครับ พูดถึงว่านี่คือที่ไหนก่อน เป็นโครงการของปตทนั่นแหละ
ใครไม่ได้ยกมือไว้ค่ะ
นี่อันนี้เขาก็เดินมา
ข้างหน้าหนึ่งค่ะข้างหน้าหนึ่งใครไม่ได้ยกมือค้างไว้ค่ะ อุปกรณ์ไวไฟทุกชนิดนะคะ ไฟชงไฟแช็กนะคะ อุปกรณ์ที่เป็นอันตรายค่ะส่งไปข้างหน้าลูกส่งไปข้างหน้า
ขอบคุณครับ
สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะให้ป้ายแล้วนะครับ
โอ้ แมนแมนแมน
เออว่ะ ดูนะคะเลขท้าย
ดูเสียงนั้นเป็นเขาเรียกอะไรอะ หญ้าอะไรนะ
ยาญี่ปุ่นใครยังไม่ได้อีกครบยัง
หญ้า หลังคาที่ทำเป็นพื้นหญ้า
ข้างนอกเราต้องลงนะ ลูกเธอ
อันนี้ลงแล้วบอก
ใช่ให้ลงเลย
โอเคตอนนี้เราจะลงไปแล้วนะครับ
คุณได้หรือยัง
เออเราต้องทำเวลาแล้ว
ได้แล้วครับ
ทำไมเหลือล่ะ ทำไมเหลือล่ะคุณโชค
อุ้ยร้อน ร้อนอยู่นะว่าไม่ได้ พี่ปออยู่ไหนพี่ปออยู่ไหน
ปอข้ามไปแล้ว
ระวังรถด้วยนะครับอันนี้เรียกว่าศูนย์เลิศพนานุรักษ์
พักด้วยนะพักด้วยพักด้วย
อะไรนะครับ
พักบ้างให้ช่องพี่ด้วยดิ
เดี๋ยว แต่ว่าอยากรู้ว่าคือชื่อจริงของสถานีคืออะไรหรอ
นี่ไงข้างหน้าข้างหน้านี่นี่
อ่ะเดี๋ยวเราไปให้เป็นการเป็นงานเหมือนคนอื่นก่อนครับตอนนี้เราอยู่หน้าป้ายศูนย์เลิศพนานุรักษ์นะครับของปตท.นี่เป็นสัญลักษณ์ของ สมเด็จพระเทพ เอ้ยเราต้องไปถ่ายรูปไหมครับพี่ปอ เราต้องไปถ่ายรูปไหม
ถ่าย
อ่ะไปถ่ายก็ได้
ถ่ายเสร็จ ก็เดี๋ยวทำไอ้อันนี้ถ่ายแล้วตั้งนอนนอนนอน
เรานอนหรือว่าเราจะกลับเข้ากลับมาถ่ายเออโอเค
เดี๋ยวทำเสร็จก่อน ค่อยกลับมาก็ได้
ไปต่อกันเถอะ
โอเคไปต่อ
อ๋ออันนี้คือที่พี่นนท์ว่าใช่ไหมที่ว่ามันมีแต่ต้นไม้
จะไม่กดหยุดเลย
ฮะ
จะหยุดไหม
ก็หยุดอยู่แต่ว่าตอนนี้เรากำลัง
เอางั้นเราลงสองช่องเลย
เออ
โอเคดิว
ใครลงก่อนชนะ
ใช่พี่แบงค์ทะเลาะกันทุกวันเลยทะเลาะกันตลอด
แต่ ยูทูบเบอร์สองคนแต่ว่ามีกล้องเดียว
มีกล้องเดียว
จะฆ่ากันตายเพราะ
ต้องแยกกันไป
เราต้อง ยืดขามันไหมครับพี่ปอ
ยืดปกติพี่ยืดตลอดนะกันมันจะได้เห็นว่าง
วันนี้โชคดีนะแดดไม่ค่อยแรง
อุ้ย
การถ่ายตัวเองเสร็จแล้วเราก็พูดพูดพูดไปแล้วก็เราก็แพนไปข้างหน้า
แต่ว่ามันร้อนอ่ะ
แต่ถ้าคนเยอะไม่ต้องถ่าย
เขาถามว่าไม่ได้ประสานงานมาก่อนใช่ไหมครับไม่ครับ
ติดสติ๊กเกอร์ บางหน้า
ไม่ผมไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์ผมทำเป็นโมเสก
เออให้คนอื่นไม่ต้องเห็นคนอื่นไง
จ้ะ
ไม่เป็นไง ไม่ให้เห็นหน้าคนอื่นนะ
ผมทำได้ผมทำเป็นอยู่
โอเคทำอะไรเออดีแล้วดีแล้ว
แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยทำ <laughs> เดี๋ยวเราก็จะโดนฟ้องสักวันหนึ่ง ไปอ่ะ
มันเป็นน้ำมันเนี่ย
สวยนะเนี่ย
ใช่สวยอยู่นะนี่ว่าจะไม่ลงนะที่แรกอะ
บรรยากาศดีนะ
แต่ก็
แต่ว่าเขาทำให้ทำอะไรนะเขาทำให้ทำอะไร
นะ
ให้มาเดินเล่นเฉยๆใช่ไหม
ถ้ามาชมนิทรรศการเนี่ยเหมือนเขาต้องมีจัดโชว์อะไรข้างในอะ
อ๋อ
เกี่ยวกับพวก
ประเด็นคือเราไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลยนะครับเรารู้ ข้างในคือให้ทำอะไร เดี๋ยวเราค่อยออกมาถ่ายรูปเนาะ
อ่ะได้
จุดที่มันสวยๆสำคัญสำคัญ ตอนนี้เราเข้าไปที่ห้องบรรยาย
เย็น
ออดิทอเรียมห้อง เขาให้ถ่ายรูปกล้องวิดีโอไหม ได้ครับ แป๊บนึงนะครับ อุ้ยสวยสวยนะเนี่ย
ถ่ายไหมล่ะ
ถ่ายรูป อ่ะไปถ่ายรูปก่อน ไม่ได้ตั้งค่าอะไรเลย เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันนะครับหนึ่ง ไกลไปไหมครับพี่ปอ ไกลไปไหมนะ พี่เกียร์ถ่ายรูปไหมล่ะ <laughs> ถ่ายรูปไหมจะถ่ายให้อันนี้เป็น เรือขนส่ง LNG นะครับประเภท Membrane Tank ส่วนอันนี้คือถังเก็บ LNG LNG คืออะไรไนโตรเจนเหรอ ไม่รู้นี่แหละดูเอานะครับ อุปกรณ์สูบน้ำทะเลเพื่อเปลี่ยนเป็น LNG อันนี้อะไร อันนี้คือ LNG Unloading Arm คืออ๋อเขาโหลดเป็นแขนขึ้นมาอย่างเงี้ย แต่ว่าประเด็นคือ LNG มันย่อมาจากอะไร
ฮะ
LNG ย่อมาจากอะไร
ไม่รู้
อันนี้ออกมาจากห้อง บรรยายแล้วนะครับก็จะเป็นสวนแล้วก็มีน้ำตก อุ้ยพี่เบียร์มาถ่ายรูปด้วยกันสิครับ อันนี้คือผู้ชายที่เราจะนอนด้วยคืนนี้นะครับ
ผ่านผมไม่เคยเข้านะแบบนี้
อะไรนะครับ
คันเดียวกันนะรถเรา บอกว่าน้องเรามาน้ำเขา
แต่ว่าขาออกมาก็คือเราจะถ่ายรูปอย่างเดียวเลย
ชื่อแบบนี้
เออเสียดายตลอดกู
งั้นเดี๋ยวเราไม่ถ่ายตอนนี้นะ
ครับ เฮ้ยหนาวมาก เฮ้ยถึงแล้วสวนทิวลิป
ถ่ายรูปตรงนี้
นี่นะครับ เฮ้ยดูสิทิวลิปสีแดงสีขาว แล้วก็สีส้มสีม่วงนี่สวยมากเลย อ๋อคือเขาต้องเปิดแอร์ให้มันตลอดเลยเนาะไม่งั้นมันก็จะไม่เกิด
ถ้าเป็นไอ้ต้นไม้ดอกไม้เมืองหนาว
พี่ปอมาเข้ากล้องสิ นี่ เรามีแขนยาวเราก็จะเห็น
อันนี้ยังไม่ได้ปิดหรอ
ยัง
มันมองเห็น ปะเนี่ย เอ้ย
เห็นไปไปต่อ
ไป เดี๋ยวพาไปดูดอกไม้นะ กันเมื่อกี้แพนไปทางดอกไม้ยัง
อะไรนะครับ
ปิดก่อน เดี๋ยวรอ
ไป
อันนี้เป็นดอก
แล้ว อันนี้เป็นดอกทิวลิปนะครับ
ทิวลิปเอาการพูดดิ
สีขาว สีแดง สีส้ม สีม่วง
มองเห็นปะไม่เห็น
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันแล้วก็แต่ว่าเราชอบสีเหลือง อันนี้มันคือดอกอะไรนะครับพี่ปอ
ไม่รู้ว่าเขาไม่ได้บอกเราเลย ไป
พ่อไปไหนอะ
พี่จะถ่ายตอนขาออก
เนี่ยพี่ถ่ายกันอยู่นะ พี่ถ่ายหันกล้องไปหากันอ่ะกันพูดได้เลยนะ
เฮ้ย
เออมันหน่อย
ยูทูบเบอร์ไม่ไหวแล้วป่ะ บาย
มีคนเดินตามด้วยนะนี่
อะไรนะ
ทำไมเขาเป็นคนแบบนี้ล่ะทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ล่ะ
อ๋อพี่เบียร์มานี่สิ ป้าเขียวอุ๊ยเราต้องถ่ายรูปกับป้าเขียวหน่อยสิเพราะว่าป้าเขียวจะเสีย
อ่ะไป
แต่ว่าสิ่งที่เราชอบที่สุดในห้องนี้ก็คือแอร์
อืม เย็นมาก
มันลมเย็น
ใช่ เย็นเย็นเพื่อไอ้ดอกไม้นะ
จะบอกว่าดอกไม้ที่นี่มีชีวิตดีกว่าเราอีก
<laughs> เออ ใช่แหละ การชอบสีอะไรนะ สีเหลือง
ชอบสีเหลือง
สวยสวย สีชมพู
อยากนอนในห้องนี้เลยอะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน จับมือกันเสร็จตรงนี้
ไปไป มันดีมากเลยเนาะ
ใช่
เฮ้ยเขามีการซื้อดอกทิวลิปด้วย
จริง อ๋อ ที่เป็นช่อ
น้องไอเย็น เจ๊ ไปสตาร์ท จนถึงตอนนี้เราก็ไม่รู้ว่าอีเนี่ยคือดอกอะไร
เขาไม่ได้ติดชื่อไว้
ใช่อาจจะได้แต่ข้างหน้าแต่เราไม่
ไปเชียงใหม่เคยเห็นนะคะ
ครับ
ไอ้ที่พวกเขาอ่ะ
เฮ้ยพี่ ตรงเชียงรายเขาเรียกว่าสวนอะไรเนี่ยก็ไปนะสวน อะไรวะ ที่เชียงราย ได้รูปหรือยัง อะไรนะ ยังไม่ได้สักรูปเลยทางนี้มัวแต่ vlog อยู่
เอามาอยู่ในช่องนี้หน่อยเด้อ อันนี้ช่องไปกัน Channel นะ
นี้
สวัสดีค่ะ
ให้ซีน10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา
40 วิได้กี่บาท
ให้น้องจ๊าบอีก10 วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมดเวลา ตอนนี้เราก็ชมดอกไม้เบื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปดีกว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้รูป โอเค แต่ว่าถ้าเสร็จจากตรงนี้แล้วเราจะไปต่อที่ไหนนะอควาเรียม
เขากำลัง ไม่แบบเขาเรียกว่า50-50อะไม่รู้ว่าจะไปหรือเปล่า
อ๋อ
เพราะว่าเวลามันก็เนี่ยจะบ่ายโมงแล้วไง
ตอนแรกเราจะไปกินข้าวที่ไหน
ไม่รู้ดิ
โอเค เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปที่ไหนต่อ เดี๋ยวจะ กลับมาให้ชมกันนะครับ
โอเค เฟิร์นช่วย บอกช่องพี่หน่อยว่าเราอยู่ช่องเอ้ยเราอยู่ที่สวนดอกไม้อะไรอะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่
สวนดอกไม้ชื่อว่าอะไรนะ
สวนดอกไม้PPT Tulip อะไรเนี่ยแหละค่ะที่ระยองค่ะ
โอเค
จำได้คร่าวๆแค่เนี้ยค่ะ
โอเค โอเค สวยปะ
สวยมากค่ะ
แล้วก็เย็นมากนะ
แล้วก็เย็นมาก ไม่เย็นค่ะหนาวมาก
เออ ก่อนเข้าเนี่ยเราได้บัตรคนละใบใช่ปะ
ใช่ค่ะ จะเป็นบัตรที่ผู้ใหญ่ได้ค่ะ
มันเลขเหมือนกันปะ
เลขจะไม่เหมือนกันค่ะ
ของเฟิร์นเลขอะไร 448ของพี่704
448
โอเค บัตรนี้ราคาเท่าไหร่รู้ปะ
50 บาทค่ะ
คนละ50 บาทนะผู้ใหญ่ แต่ของเด็กนี่เข้าฟรีเนาะ
ไม่แน่ใจ
ไม่ได้เข้าฟรีใช่ปะเออไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าของผู้ใหญ่
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เด็กไม่มีบัตรนะคะ
ใช่ของผู้ใหญ่50 บาทนะก็
ใช่
ใครที่อยากมาเที่ยวชมสวนดอกไม้เนี่ยก็ สามารถมาได้เลยนะที่จังหวัดระยองเนาะ
ค่ะ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
คนเยอะมากแล้วก็ แบบถ่ายแล้วมันจะติดคนอื่นเยอะมากๆก็อยากให้มาดูเองนะฮะ สวยนะใครที่แบบชอบมาดูดอกไม้อะไรเงี้ยความน่ารักของธรรมชาตินะฮะก็แนะนำเลยนะคะ จะบอกว่าที่นี่มันไม่ได้มีแค่ดอกทิวลิปนะคะคือมันมีดอกอื่นๆด้วยเนี่ยไอเนี่ยจะเป็นดอกทิวลิปสีม่วงใช่ไหมแต่ว่า มันจะมีดอกนี้ด้วยไม่แน่ใจว่าชื่อว่าแล้วก็ ดอก กุหลาบ เดินให้ระวังระวังนะคะอย่าเดินเหยียบดอกไม้เขา
ตอนนี้เราก็สู้กับมวลมหาประชาชนไม่ไหวนะครับ
คนเยอะมาก
ไป เดี๋ยวเราไปเดิน ต้นไม้ข้างนอกก็ได้นะ
อืม
เอาเป็นว่าดอกไม้สวยนะครับ
สวยสวยมากๆแล้วก็ไม่ได้มีแค่ดอกทิวลิปอย่างเดียวนะมีทั้งดอก อะไรก็ไม่รู้แล้วก็ดอกกุหลาบก็สวยด้วยเป็นสีมันสีหายากนะคิดว่านะเป็นสีเหลืองสีอะไรเงี้ยดอกกุหลาบ
ใช่ อืม แอปอ้อมมาทางนี้ดีกว่าเนาะ
เออไป
ไอ้ไม้สวย อ๋อเขามีคาเฟ่อเมซอนด้วย แต่เราซื้อกาแฟไปแล้ว เราก็เลยไม่ได้ซื้อใหม่นะครับ
เอาจริงเหรอ
นี่ไง
โอ้ยพี่กินเบียร์อยู่แล้วไม่ได้ กินนะการกินไหม
ผมได้กาแฟแล้ว
กาแฟ
ต้องแก้วสองเหรอ แก้วแรกยังไม่ได้ถึงครึ่งเลย
เออ พี่อยากกินกาแฟแล้วพี่อยากกินเบียร์ด้วย
ผสมกันก็ได้นี่
ได้ได้ผสมกันได้แต่ว่า ลองไหม กินเบียร์ได้เดียวเอง
อ๋อ นี่ไงดอกทิวลิป ดอกละ
เอาไหม
50 บาทนะครับ ไปต่อ
คือดอกสดเหรอ
ใช่ ของสด
ที่เราซื้อเราไม่ขาย ที่เรามันคือต้นสดเฟิร์สฝั่ง
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วคนเยอะเกินก็เลย ไม่รู้ได้รูปไหม
นั่นดิ
สู้ไหมพี่น้ำหวานน่าจะหิวของกินมากกว่า
แต่พี่ระวังค่ะ ใช่ไหมเออ
<laughs>
มันน่ารักแต่
อ๋อ ราคา
การเอานี่มันอเมซอนนี่
เอ้ย ราคาไม่ได้บวกเพิ่มเนี่ย เป็นราคาเหมือนข้างนอกนะครับ
เอากันนี้มันอเมซอนนี่
ถ้าในสนามบินมันก็จะแพงกว่านี้ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือราคาปกติเลย
อ๋อเราคิดว่า อ๋อเราคิดว่าเป็นกาแฟอื่น
เป็นอเมซอน ก็ปตท.กับอเมซอน
เออใช่ เออเราลืมอ่ะ
ธุรกิจครอบครัวญาติมิตรและมิตรสหาย ญาติสนิทมิตรสหาย
ข้างในนี่คือที่นั่งเล่น
อันนี้เป็นอันนั้นไง ฟู้ดคอร์ทไหม
ค่ะ
ใช่
เออพี่ก็ว่าฝาไปไหน อะไรที่
ตอนนี้ผู้ชมน่าจะเวียนหัวกับกล้องเราแล้ว
เออโอเค การไปปวดฉี่ไปฉี่ที่ก่อนได้ไหม
ข้างนอก
เออข้างนอกก็มีห้องน้ำเออคนเยอะ
ใช่ อันนี้คนเยอะ เดี๋ยวเราจะมุมกว้างนิดนึงนะครับ
ตรงนี้สวยเพราะว่าเป็น เนี่ยการฝั่งขวาทิวลิปมันเป็นสีหลายๆสีรวมกันอ่ะมันสวย
ต้องได้รูปไหม
เดี๋ยวถ่ายให้
เพื่อผมจะแอบเดินไปอย่างงู้น
โอเค
ติ้งตัง
เอ้ยดีดีกันได้คนเดียวเลยขยับมาทางขวาหน่อยขวาหน่อยขวา
ขวาคือตรงไหน
ขวานี่ขวานี่ขวาพี่ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค มุมนี้เรายังไม่ได้ถ่ายให้เลย การบันทึกแล้วมันเอาลง เวลานี้เขามีป้ายบอกตลอดนะ ห้ามเหยียบห้ามนั่งบนแปลงดอกไม้อะไรอย่างงี้ก็ ดูด้วยนะฮะ นี่ อ๋อดอกทิวลิปมุมนี้สวยมากๆเลยนะ เพราะว่ามันมีหลายสีนะ มันจะมีทั้งสีแดง สีขาว สีเหลือง แล้วก็สีออกส้มๆ เหมือนเขาเรียกว่าอะไรวะ ส้มๆ เหมือนลูกพีชนะ สวยมากๆเลยนะ ตรงนี้มุมนี้ ก็คนไม่เยอะมากนะ อ๋อ เราหาเหตุผลที่คนเยอะได้แล้วนะ เพราะว่าวันนี้เป็นวันหยุดเป็นวันเสาร์นะ คนเขาก็เลยมาพักผ่อน แล้วก็มาดูดอกไม้กัน เยอะ ข้างในนี้มันเย็นมากๆเลยนะ ประมาณกี่องศาไม่รู้
ห้องน้ำว่างเลยนะไปเยอะไหม
ไป ประมาณ10เท่าไหร่องศาไม่รู้อะ เพราะว่าต้นไม้ดอกไม้พวกนี้เป็นพืชเมืองหนาวนะ เขาจะต้องเลี้ยงไว้ในที่ที่อากาศ อุณหภูมิต่ำนะ
คุณภาพชีวิตของดอกไม้ที่นี่ดีกว่าพวกเราอีก
เออ ใช่แหละ ดูดิ ทั้งมีห้องน้ำมาเยอะแยะเลยให้ดอกไม้นะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าห้องน้ำก่อนนะ บ๊ายบาย
ดอกทิวลิปสวยมาก
กันเอาไมค์มา
ตอนนี้เราชมดอกไม้เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะออกไปที่ต่อไปเลยนะครับ นี่ คือดอกไม้มันเยอะแล้วมันดูแล้วสบายตา
กันเดี๋ยวจะเอาเนี่ยไปลง short คลิปดู short
เอ้ยสวยจัง
เห็นไหม
เออสวยมาก
ใช่ไหม
ครับ
เออลง short แล้วมันก็
เดี๋ยวแอปไปเดินดูอันนี้ก่อน อันนี้เราอยู่หน้าป้ายนะครับ นี่ป้ายตรงนี้เลย ไป บรรยากาศข้างนอกก็คือแตกต่างจากข้างในเลย
ร้อน
ใช่
ข้างนอกร้อนมากข้างในก็คือแบบฉ่ำ
ใช่ อิจฉาดอกไม้ข้างในจังเลย
แต่คนเยอะมากจริง
อืม คิดว่าน่าจะต้องมาวันธรรมดาเนาะ
ๆเออใช่เพื่อให้เราจะได้ถ่ายรูปกว้างๆได้
ใช่
อันนี้คือถ่ายติดคนตลอด
แต่ก็คุ้มค่าที่จะมาเนาะ
ใช่ใช่
เพราะมันก็สวยจริงๆ และเราก็ไม่ได้เจอดอกทิวลิปได้ทั่วไป
อืมแล้วค่าเข้าก็ไม่ได้แบบไม่ได้แรงมากอะไรเงี้ยแบบ
ครับ 50 บาทก็พอดีกำลังพอดี
ใช่ใช่ ไม่แน่ใจว่าเด็กๆมีค่าเข้าเหมือนกัน
ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะ
เอาไปทางนู้นทางนู้น
อันนู้น
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่มี
อ้าว
เต็ม
ไม่ใช่ ออกเข้าออกทางเดียว
นี่เข้าอย่างเดียว
นี่ไงครับ ไม่ใช่สิ พี่ปอเราจะไปทางนู้นหรือว่าเราจะกลับทางเดิม ทางนู้นแหละมั้ง
ไปทางนู้นก็ได้ ไหนๆก็มาแล้ว
มันน่าจะออกได้เหมือนกันแหละเนาะ
เออออกได้
อ่ะ อยู่ตรงนี้ก่อน เอ๊ะ เราจะไปต้องถ่ายรูปตรงนี้ไหม มันดู เอ้ย ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดูเก๋กว่า เดี๋ยวเราขอไปถ่ายรูปแป๊บนึงนะครับ
ขอถ่าย ป้ายนี้ไป
เนี่ยทางเดินมันสวยมากเลยนะ แล้วก็นี่คือป้ายนะครับ อาคารนิทัศน์ พันพฤกษา Flora Exhibition Hall นี่ทัวร์มาอีกแล้ว หลังจากที่เราเข้าไปในห้องแอร์แล้วออกมา ตอนนี้หน้าเมือกมาก ตอนนี้ให้บรรยากาศเหมือนอยู่ใน Jurassic Park
ดูสิปาร์คที่ไหน
ในภาพยนตร์
เออ
นะ
ป่าบึงกาฬ
นั่นไปตรงนู้น
เขาปลูกเองแล้วมันเป็นป่าแล้วไง ที่เนี่ย
เขาปลูกเอง เป็นป่าเดิมบ้างนิดหน่อย
มันเหมือนเขาเรียกว่าที่ศึกษาธรรมชาติอะ
อืม
ที่พาลูกมา ชมนกชมไม้
ไม่มีนก มีแต่ไม้ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นพื้นที่สีเขียวกันแล้วกัน
อันนี้คือเป็นวิว
นี่อันนี้เลย
น้ำผัด
เอ๊ะ ผักบุ้งมันใบไม่เหมือนเพื่อน หรือว่าไม่ใช่ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
นี่ มันเป็นใบหยักๆ พันธุ์อะไร
มันขาดสารอาหารหรือเปล่า
ไม่น่าใช่
มันคนละสายพันธุ์ เดินเหนื่อยเหมือนกันนะ ว่า
ใช่
ไปไม่เดินแล้ว
เย่ถึงทางออกแล้ว โอ้ยอยากถ่ายรูปตรงนี้อ่ะ
ฮะ
ได้ไหม ไม่ อันนี้คือทางออกแล้วไม่ใช่เหรอ
ออก นอกนู่นเลยอะกัน เราไม่เดินมาแบบ
อ๋อแต่ว่า คือเราขี่เข้ามาไปจอดนู่นใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยได้เดินไกลนิดนึง
อ่า
โอเค เอาเป็นว่า เราพาชมส่วนนี้ครบหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถแล้ว แล้วก็ไปที่ต่อไป ไม่รู้ว่าจะได้ไปอควาเรียมไหม
อ่า
หรือว่าจะได้ไปที่พักเลย
ไม่ไปก็คือไป หาดเลย
อันนี้เราจะไปอควาเรียมต่อหรือว่าไปที่พักเลย
น่าจะไปที่บ้านเพก่อนไปซื้ออาหารทะเลค่ะ
อ๋อแล้วก็เข้าที่พักเหรอ
อ๋อ
เข้าที่พักเถอะ
โอเคไม่เป็นไร ไม่ไปอควาเรียมก็ได้
ควาเรียมต้องไปด้วยเหรอ
ความจริง love อยู่นะ แต่ว่าไม่ไปก็ได้
ถ้าแบบ ใจหายเลยนึกว่ากล่องกล้องร่วง การทักที่ทำกล้องร่วงอะ
ก็จ่ายมา เอาไม่ใช่ ขายให้เลย
แบบใจหายไปอยู่ตาตุ่ม การแล้วกัน
บ๊ายบายเดี๋ยวไปขึ้นรถก่อนนะครับ นี่ก็เป็นข้างหน้าทางเข้าศูนย์เลิศพัฒนานุรักษ์นะครับ เดี๋ยวเราจะให้ไปดูแผนที่ของที่นี่กันนะครับ อันนี้ก็คือแผนที่ของที่นี่ กว้างใหญ่มากอันนี้คือแบบ signature ของที่นี่นะครับคือตรงนี้ตรงกลางเลย ข้างในก็จะมี มันมีสวนอาหารอยู่นะ food court ก็อยู่ติดกับสวนทิวลิป food court ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ โอเค ตรงนั้นแหละคือสวนทิวลิปนะครับ อยู่ในห้องแอร์เลย ที่เราไปดูมาแล้ว แล้วก็นี่คือป้ายทางเข้า